สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องหมี นันธิดา ชาแนล สวัสดีค่ะ <laughs> เราสิไป หอบหญ้าค่ะน้องไส้กับแม่ไปตัดหญ้า น้องไส้กับแม่ไปก่อนแล้วกำลังสิออก นำคนไป แม่มาเถียงนาก่อนเถียงนาหม่องนี้อยู่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยตั้งแต่ บ่ทันฮู้ความพุ่นล่ะพ่อใหญ่ก็ปลูกอูแขนเปอยู่เถียงนา คอยหลานนี่ล่ะ 3-4 คนนำกันนะคะมีน้องหมีมีน้าเดือนน้าดาวแฝดนะคะ แล้วก็ น้องชายน้าต้อมตอนนั้นบ่ทันมีน้าดุยมันมีผู้ดุยบ่ทันเกิด4คน ก็พากัน อยู่เถียงนาจั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ย บอนนางหวานที่แม่เอาเราเอาไปแกงมื้อนั้นนะคะ ไปแกง ต้นมะขามนี่ก็ตั้งเป็นเด็กน้อยพุ่นเด้ค่ะ สระนี่ก็สระเก่าสระแก่บ่ทันได้ ลอก ห้อยนาเพิ่นสูบน้ำใส่ข้าว ว่าแม่นฝนสิดีก็ บ่ปานใดก็ยังมีหญ้าอยู่ เดี๋ยวน้องมีสิไปแบกหญ้าซอยน้อง กับยายก่อนนะคะไปพ้อกันอยู่สวน ไปพ้อกันอยู่สวน สวนดร.บุญถึงพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้มาเป็นพนักงานแบกหญ้าค่ะพี่น้อง น้องชายตัดให้ครูต้อมตัด กับแม่ เอามีก็มาแบก บ่ให้สันยายได้จังได๋ <laughs> แบกหญ้าอยู่สวนน่ะ สวนดร.บุญถึงนั่นแหละค่ะ รถผู้ต้อม มือละรถค่ะพี่น้องหมู่บ้านก็ตัดไว้ ว่าดีมื้อเช้าฝนตกก็ให้มันงัวกินอันที่ตัดไว้เมื่อวานมื้อนี้สวยมาอันแดดออกหญ้าแห้งเราก็เลยมา ตัด ไปไว้อีกนะคะ เพื่อยามแลงฝนตกอีก ก็สิบ่ได้ยาก บางคนปลูกกอไผ่ปลูกต้นไผ่ไว้ ได้กินแล้วเด้อค่ะได้กินน้อยแล้ว สวนเพิ่นเป็นตาอยู่คือหยัง เพิ่นเอาเถียงหน่อยมาไว้ดิมือสองมือผ่านมา เถียงนาหน่อยเดี๋ยวสิไปนั่ง คุยกับพี่น้องอยู่เถียงนาหน่อยพุ่นล่ะ ไปแบกหญ้าใส่ก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ พอแล้วพี่น้อง แม่กับน้องเอาหญ้าไปให้งัวก่อนเดี๋ยวนันทิดารอเขาปิดประตู พูนไกลเติบ มีหอด น้ำลืมพู้นเด้เสียงหน่อย เสมอจะเข้ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอ้เย็นดี ลมเย็น ขออนุญาตล้างมือนะจ๊ะ จังซี่แหละค่ะพี่น้องแต่ละมื้อต้องซอยกันต้องซอยแม่เอาหญ้างัวก่อน จั่งสิได้ไปทางอื่น ดีแต่น้อง บ่ได้ไปโรงเรียน ว่าซั่นก็สิแม่นสังพรล่ะสังพรมันก็ไปเฮ็ดงานข้างนอก ขออนุญาตถอดหมวกนะคะ โอ้ อาจจะบ่สวยเด้อค่ะมื้อนี้ คนน่ะบ่สวยแต่ว่าเวลาหั้นสวยแล้ว ยังร้อนเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เถียงนาน้อย คอยนาง พากันมาหดน้ำต้นไม้ สภาพทำงาน มันก็สิบ่ คืออยู่บ้านคือสิบ่ได้แต่งตัวหยังเลยพี่น้องแทบสิบ่ได้เอาเครื่องสำอางเข้าหน้า เพราะว่า ตื่นเช้ามาก็เป็นเวียกบ้านเวียกเรือน เสร็จแล้วก็สิเป็นเวียกทุ่งจั่งซี้นะ ถ้าบ่ได้ออกไปข้างนอกก็คือบ่ได้แต่งตัวอิหยังนะคะก็สิอยู่แบบจั่งซี้ล่ะบ้านๆแต่งตัวก็สิบู๊ๆไปจั่งซี้นะ สายบู๊ แบกหญ้า ก็เบิ่งเอาค่ะพี่น้องเป็นหยังคือต้อง แขนขาใหญ่ มันอาจสิเป็นแบบ เราใช้ ร่างกายทำงานหนักจั่งซี้ก็สิเป็นได้นะคะเพราะว่า คือเคยลองสังเกตเบิ่งช่วงที่บ่ได้เฮ็ดงาน ช่วงที่บ่ได้เฮ็ดงานก็สิมันก็สิลีบลงเดะเหมือนกับนักกีฬานะคะเหมือนกับนักกีฬาที่เขาแบบพอร่างกายคือกล้ามเนื้อมันได้ทำงานกล้ามเนื้อคือบริหารกล้ามเนื้อส่วนนี้แล้วมันก็จะแบบ ใหญ่ขึ้นมามีกล้ามเนื้ออิหยังขึ้นมาจั่งซี้นะ พอบ่ได้เฮ็ดมันก็สิแฟบแฟบไปเหมือนกับนักกีฬาบางทีแบบ เพาะกล้ามเนาะ มีกล้ามท้องมีนั่นอะไรพอเลิกปั๊บลงพุงเลยจั่งซี้นะ หาเหตุผลจะเข้าข้างเจ้าของหรือเปล่าเนี่ย ร่มเย็นสบายค่ะ พอสิบอกพี่น้องฟังว่า แต่เป็นเด็กน้อยก็ พ่อเลาบ่อยากให้ไปร้องไปรำเนาะ ก็สิได้ร้องได้รำก็ญ้อนลักไปเรียนเอา ลักไปเรียนเอาแต่พอเป็นแล้วเลาก็ เห็นลูกเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็คืออยาก คือดีใจอยู่ซี้นะ แล้วก็ยายก็คือกัน บาดได้เป็นหมอลำตอนแรกเลาก็บ่มักว่าเต้นกินรำกินว่าเขาดูถูก บัดนี้พอแต่เป็นหมอลำแล้วยายก็ เลาว่าตอนนั้นเลาบ่ทันตายเดะ บ่ทันตายเลาบอกว่าคันกูตายคันเฮ็ดบุญหากูเอาอีนางมาลำ งานบุญแจกข้าวให้กูแหน่เด้อว่าซั้นยายเลาสั่งไว้ <laughs> เลยบ่ได้เบิ่งหลานลำช่วยก็ได้มาลำบุญแจกข้าวให้เลาอีก จักได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งก็บ่รู้คือกันล่ะเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ เหมือนกับว่ามันเป็นบทเรียนให้เราว่าคือเฮ็ดหยัง ก็น่าจะเฮ็ด ช่วงที่ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเรายังมีชีวิตอยู่บ่ต้องรอให้ถึงมื้อที่ บ่มีลมหายใจแล้วจั่งสิแสดงออก นะคะก็เป็นบทเรียนให้อยู่ หลายๆท่านก็คงสิเจอแบบเดียวกัน <laughs> คงสิเจอแบบเดียวกันนะคะพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่บางทีเราก็บ่ได้ คิดว่าสิเป็นแบบนั้นดอกเพียงแต่ว่า ความที่เราไม่พร้อมเพราะว่าต้นทุนชีวิตของคนไม่เท่าแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะค่ะพี่น้องเท่ากันคือเกิดมาถ้าอาการครบ32นั่นคือต้นทุนชีวิตส่ำกันแต่บางท่านเพิ่นก็เกิดมาก็บ่ครบ32เนาะค่ะอันนั้นต้นทุนชีวิตบ่เท่ากันอีหลี และ โอกาส ของแต่ละคน ก็ไม่เหมือนกันก็แตกต่างกันความที่คนได้รับโอกาสของแต่ละคนก็บ่คือกัน มันก็เลยเฮ็ดให้บางทีต้องรอเวลา รอเวลาที่เหมาะสม รอเวลาโอกาสที่เหมาะสมจั่งซี้นะ ก็บ่ เนาะพี่น้องก็คือสิเข้าใจว่า สภาวะของแต่ละคนนะคะ แต่ก็ ทุกคนก็อยู่ด้วยกำลังใจ นะคะ น่าจะคือกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างน้อยก็ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนแหล้วเนาะพี่น้อง ให้กำลังใจของก่อนแหล้วเนาะ ห่วย นั่งไปนั่งมามันเป็นสิอยากนอนซะหรือบ่ เดี๋ยวสิตาม แม่กับน้องไปคอกงัว ไปเบิ่งงัวน้อย ตัวหนึ่งว่าเป็นแผลว่าซั่น ตัวมารวยตัวที่เป็น โรคลัมปีแฮงกว่าหมู่นะคะ มันเป็นแผลแล้วทีนี้ก็ มีอั่นแมงวันไปไข่ใส่เพิ่นก็เลยเป็นแผล เวอะหวะออกมาอีกนะคะ สงสารเทิงไข่ นะคะ ขอบคุณ พี่น้องที่ให้การติดตามรับชมนะคะ จั่งใดก็น้องหมีก็สิพยายามอัปคลิปลงเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณที่ ให้การติดตามทุกช่องทางนะคะ ทั้ง เพจ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านที่คอยติดตามเป็นแรงใจให้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ